สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่อาสาพาไปมูฮะ อี พี นี้ผมยังอยู่ที่โคราช แต่ว่าเป็นที่ไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะเพราะว่าเราถ่ายไปเยอะมากแล้วในภายในวัด วันนี้มันมีงานทอดกฐิน มีงานทอดกฐินเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปชมงานทอดกฐินกันในปีนี้ ของวัดเราจะได้กฐินปีนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาแจ้งให้ทราบกันว่าทำบุญกฐินปีนี้ได้เท่าไหร่
ลงทันเหรอ
เอาไปเอาไปเสี่ยงเอาไปเสี่ยงโชคเอาไปเสี่ยงโชค เดี๋ยววันนี้ถ้าเกิดยังไงเดี๋ยวคลิปนี้อาจจะไป สุ่มเลขให้ดีกว่าอ่าเผื่อในงานกฐินนี้เผื่อใครยังไม่มีเลข ไปเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้านในในการทอดกฐินกันวันนี้มีหลวงพ่ออะไรมาแจกด้วยนะแต่เรายังไม่รู้ด้วยไม่มีโบชัวร์บอกด้วย เดี๋ยวเราไปชมด้านในกัน ก็ตามที่เราลงกันไว้ว่าเราจะ ถ่ายท่านผู้ชมถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะวัตถุมงคลนะตอนนี้ มีแบบไหนบ้างก็ช่วยเงินจำนวนในการเช่าวัตถุมงคลน่ะ ก็จะไปสร้างเจดีย์แล้วก็สร้างอุโบสถโบสถ์อุโบสถที่ท่านพระอาจารย์ได้ตัดไว้ว่าจะสร้างก็ถ้ามีโอกาสผมจะถ่ายแล้วลงคลิปนี้ให้ละกันเพราะว่าตั้งใจว่าจะไลฟ์แต่ว่าดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะสะดวกในการ ไลฟ์ให้ท่านผู้ชมดูสดๆว่าวัตถุมงคลนี้มีแบบไหนบ้างเพราะว่าตอนนั้นที่เรามาถ่ายช่วงนั้นนะคือมันมีตู้วัตถุมงคลให้เราถ่ายตอนนี้มันไม่มีตู้แล้วงานนั้นน่าจะงานใหญ่แล้วก็เลยแบบว่ามีตู้มีคนเฝ้าคิดว่าจะประมาณนั้นถ้างั้นถ้ามีโอกาสถ้าผมจะถ่ายนะได้ถ่ายผมจะถ่ายในในวันนี้ให้ดูว่ามันมันเหลือชุดไหนบ้างแต่ถ้าเกิดว่าพอมีปัจจัยผมก็จะเช่าไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวท่านผู้ชมค่อยไปตามสั่งผมจะเพิ่มสินค้าไว้ใน YouTube แล้วก็ TikTok เผื่อท่านใดอยากจะสนใจเช่าแต่ผมอาจจะไม่มีปัจจัยเช่าเยอะมากเพราะมันไม่ได้มียอดสั่งจองมาให้ผมได้เช่าไปให้ท่านผู้ชมดู ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะเช่าไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยไป
ปักตะกร้า
ปักตะกร้าใน ในช่องทางดีกว่านะง่ายกว่าเยอะ
ก็คือเช่าจากนี้ไปแล้วถ้าอยากได้ก็
เดี๋ยวผมจะเช่าจากนี่ไปแล้วเดี๋ยวจะถ่ายหลักฐานให้ดูด้วยแล้วก็ ว่า รับจากหลวงพ่อจริงๆนะเราเช่าจากวัดจริงๆเราไม่ได้เช่าจากบุคคลหรือจะเช่าหลวงพ่อทวดเอาไม่เอา <laughs> หยอกหยอก โอเคโอเคไปเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะถ่ายให้ดูแล้วกันถ้าไม่มีก็แค่ไม่มีแค่นั้นเอง <laughs> ไม่อยากไม่อยากโอเค
Wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake